สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม rov ครับ ในโหมด hook นะ ตอนนี้ผมอยู่ อ่า ผมเลือก kahlii มาเล่นนะครับ ก็กลับมาเล่นในโหมดของของเราดีกว่านะ ไปเล่น ห้า วี ห้า แล้วโดนดุกลับมาครับ ก็บางทีเล่นเกมนี้มันก็จะมีความหัวร้อนหน่อยๆนะทุกคนนะ เวลาเราเล่นไม่ถูกใจใครก็แล้วแต่นะครับ มักจะมีการ อ่า ด่ากันอะไรกันอย่างเงี้ยนะ คือบางทีเปลี่ยนจากคำด่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นแนะนำดีกว่าไหมว่าเออควรทำอย่างงู้นควรทำอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มา toxic ใส่กันนะ ผมว่าเกมมันจะน่าเล่นมากขึ้นนะครับ เออ <laughs> พอดีว่าผมไปเล่นหมด ห้า วี ห้า มาไง แล้วรู้สึกว่าเออพอเราเล่นไม่ได้ดังใจเขา เราก็จะโดนบ่นนะ ทั้งที่ อ่า คนที่เขาบ่น <laughs> ไม่ได้ต่างจากเราเท่าไหร่เลย เหมือนเราอะเราก็ไม่ได้เล่นเก่งมากอะเอาจริงๆนะ ดูจากสภาพเราก็รู้ครับ ผมก็เล่นไม่ได้เก่งหรอกนะ ดูได้เลยนะ แต่ที่เราเล่นก็คือ เอาจริงๆคือเล่นแบบสนุกสนุกอะแล้วที่ผมไปเล่นมาก็คือเป็นโหมด ห้าห้า ธรรมดานะครับ ไม่ได้ลงแรงอะไรนะ คือไม่ต้องจริงจังมากก็ได้นะครับ เปลี่ยนจากด่าเป็นสอนกันดีกว่านะ อันนี้ผมว่าน่าจะถูกใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ในส่วนตัวผมอะผมพยายามเล่นไม่ให้เป็นภาระของทีมอยู่แล้วไง แต่พอเราไม่ได้คิวเยอะอะไรเงี้ยนะ กลายเป็นว่า อ้าว <laughs> คือเอาจริงๆมุมมองของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ คลิปนี้มาบ่นนะ มาบ่นล้วนๆเลยทุกคน เฮ้ย นั่นแหละครับ เอาจริงๆเมื่อก่อนนะนะ ระบบการรายงาน toxic เขายังมีแบนไง แบบบางคนใช้คำหยาบมากๆอะไรเงี้ยนะ ด่าถึงบุพการีอะไรเงี้ยนะ หรือถึงขนาดให้ลบเกมอะไรเงี้ยนะ เวลาเวลาเราแจ้งกดรายงานก็ยังมีแบนกี่วันกี่วันก็ว่าไป แต่ตอนนี้ระบบนั้นมันหายไปแล้วนะครับ ความน่าเล่นมันก็เลยลดลงนิดนึง เอาจริงๆที่ผมเล่นเกมนี้อยู่เนี่ย เพราะว่าผมเติมไปเยอะไง ถ้าสมมติหักลบกันนะ ถ้าผมไม่ได้เติมนะ แล้วแบบเจอเหตุการณ์อย่างวันก่อนนี่ผมบางทีผมอาจจะลบเกมนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เรามันคนใจบางอะนะ ไม่ได้ <laughs> อ่าทนคำด่าอะไรขนาดนั้นนะ แต่พอเราลองไป search นะครับ ไม่ใช่ search ชื่อคนด่านะ <laughs> ไป search ดูว่าเออเกมนี้มีคนโดนด่าเยอะไหมอ้าว ช่องใหญ่ๆเบอร์ใหญ่ๆเขาก็โดนเหมือนกันนี่ว่าอะไรเงี้ยนะ เอออันนี้ไม่น่าจะโทษ การเล่นของคนแล้วนะครับ น่าจะเป็นที่เอ่อคนที่เขาเล่นแล้วล่ะนะ คนที่ด่าเนี่ย นะครับ มันก็ทำให้เกมมันเป็น toxic กับผู้เล่นอื่นๆนะ เออแต่มันก็มีวิธีแก้นะครับ ด้วยการปิดแชททุกอย่างเลย ก็ถ้าถ้าไม่ไหวจริงๆผมก็คงจะอย่างนั้นนะ คือเราโดนแบบ อื้อหือ ขออนุญาตนะทุกคนคลิปนี้จะไม่พากเกี่ยวกับตัวกาลีนะครับแต่จะมาขอบ่นเฉยๆ เออทำไม แต่อย่างว่านะแต่ละคนเขา คือไม่ไม่รู้ที่มาที่ไปของแต่ละคนนะบางทีเขาอาจจะ โดนบ่นมาก่อนเราก็ได้มั้งแล้วแบบ ขอระบายหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะแบบว่าตาที่แล้วเขาโดนคนอ่าอาจจะโดนบ่นมาว่าแบบ เล่นไม่ดี ตานี้ก็เลยมาลงที่เราก็เต็มที่เลยครับ ผมก็แค่กดรายงานแหละแต่ว่ารายงานมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับ แค่ลดคะแนนความประพฤติแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวเล่นตามใหม่มันก็กลับมาใหม่แล้วนะ คือเกม จริงๆหลายๆคนเขาเล่นเกมก็เพื่อมาผ่อนคลายนะ แต่เกม อาร์ วี นี่คือยิ่งเล่นยิ่งเครียดนะไม่ว่าจะเป็นดาวตกอะไรอย่างเงี้ยนะ เจอ toxic เจอแบบทีมป่วนอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ แต่ก็อย่างนั้นแหละครับเกมมันมันก็คือเกมเนาะ เล่นให้มันมีความสุขก็พอแล้ว บ่นไปบ่นมาทุกคน ครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ เอ้าตาย ทีมผมนะครับประกอบไปด้วยบอนนี่นะอ่าช้างนาครับแล้วก็มีย้อนมีเอลสุนะครับ ก็ปิดแชทเรียบร้อยนะ กันโดนดุครับ ผมไม่เรียกด่าแล้วกันนะผมเรียกดุแล้วกัน เย่ ผมก็คิวไปได้แปดตัวนะครับซับไปสิบเก้าตายไปหก คือโหมดนี้มันตายเยอะก็ไม่เป็นไรนะขอแค่อยู่ในกรอบก็พอนะครับ มันก็เลยเป็นโหมดที่เป็น safe zone สำหรับผมนะ โอเค victory ครับชนะกันไป <laughs> มาบ่นให้ฟังจริงๆคลิปนี้ใครได้ เอ็ม วี พี อ่ะ หึบอนนี่เหรอ คลิปก่อนเพิ่งบ่นไปว่ามันโดน nerf นะทำไมตานี้ได้ เอ็ม วี พี เลยอะอ๋อแต่มันเป็นโหมดนี้ครับโหมดนี้ใครก็ได้ เอ็ม วี พี นะขนาดผมเล่นลิกเตอร์ไม่เป็นยังได้ เอ็ม วี พี เลย <laughs> เอ่อไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสวัสดีครับ